โรครองช้ำของเราเป็นมานานหรือยังคะ
ถ้าถามจริงๆก็เป็นมาเป็นปีนะ โหปวดทรมานครับก็พอเราเดินเนี่ยมันจะจี๊ดเลยแหละมันรู้สึกหงุดหงิดอ่ะมันน่ารำคาญจะไม่อยากเดินไม่อยากทำอะไรเลยมันปวดไปหมดฝ่าเท้าเนี่ยทั้งก็กระเพกเลยแหละ ก้าวเท้าแต่ละทีก็แบบก้าวไปนิดหน่อยก็ปวดแยะมันไม่อยากให้เราทำอะไรครับมันปวดเดินก็ปวดขยับไปหน่อยก็ปวดมันทรมานนะ เมื่อไหร่มันจะหายสักทีว่าอะไรเงี้ยมันให้มันพ้นหลุดหายแบบยาวๆไปเลยอย่างเงี้ย
อืม ครั้งหนึ่ง
ผมเห็นมันอันนี้มันน่าเชื่อถือรีวิวอะผมก็เข้าไปดูก็เลยลองกินไปมันเดือนนึงมันก็รู้สึกแบบไม่ค่อยเจ็บแล้วมันรู้สึกว่ามันก็โอเคขึ้นอะไม่ได้มากมายอะไรแบบเหมือนที่เราเป็นตอนแรกอะไรเงี้ย
ค่ะ
ตอนนี้ก็ปกตินะครับไม่เสียวไม่เจ็บอะไรแล้วอะ
คือเหยียบไปก็คือปกติไม่ได้เจ็บ
แต่
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดกำแพงเพชรค่ะและวันนี้นะคะก็นั่งอยู่ที่ร้านลูกค้านะคะเป็นร้านหมูกระทะค่ะลูกค้าท่านนี้นะคะมีอาการของโรครองช้ำค่ะใครนะคะที่มีอาการนี้อยู่นะคะโรครองช้ำนะคะหยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ลูกค้าท่านนี้ค่ะว่าที่ผ่านมาค่ะอาการเป็นอย่างไรบ้างสาเหตุเนี่ยมาจากอะไรแล้วเมื่อทานบาลานซ์ยูคอนะคะอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้อาชีพอะไรอยู่คะ
ครับผมชื่อนายชัยหอมยิ่งนะครับอายุ42ปีครับทำงานร้านหมูกระทะครับบุฟเฟ่ต์หลังมอ
ชื่อเล่นชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อเก๋ครับ
พี่เก๋พี่เก๋นี่คือเป็นร้านของพี่เก๋เลยนะเดี๋ยวเราให้ฝากร้านตอนท้ายนะคะ
ครับ ใช่ ใช่
พี่เก๋ค่ะโรครองช้ำของเราเป็นมานานหรือยังคะ
มันนานแล้วครับมันนานก่อนถ้าถามจริงๆก็เป็นมาเป็นปีนะของผมอะแต่ผมเพิ่งมาลองกินอันนี้ที่เพิ่งเมื่อ3
อือหือ
เดือนที่ผ่านมา
อ่าฮะ
ก็ตั้งแต่กินมามันก็รู้สึกดีไปเรื่อยๆแต่ ช่วงแรกๆก็ไม่ได้เห็นผลอะไรหรอกแต่พอนานๆไปมันก็
อือหือ
โอเคเลยครับ
อือหืออือหือ
ผมก็เลยซื้อรอบแรกแล้วผมก็สั่งต่อรอบสอง
อืมไหนให้พี่เก๋เล่าหน่อยว่าตอนที่มันเป็นอาการเริ่มแรกอะที่มันปวดรองช้ำเนี่ยปวดขนาดไหนคะ
ปวดทรมานครับก็ปวดแบบพวกฝ่าเท้าอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
พอเราเดินเงี้ยมันจะจี๊ดเลยแหละมันจะแบบจี๊ดมากคือว่ามันรู้สึกหงุดหงิดอ่ะมันน่ารำคาญจี๊ดแบบว่าเรามันจะไม่อยากเดินไม่อยากจะทำอะไรเลย
อือหือ อือหือ อือหือ
คือไม่อยากจะเดินไปไหนไม่อยากจะทำอะไรเลยแบบ
อ่าฮะ
มันปวดไปหมดฝ่าเท้าเนี่ยเราเดินเนี่ยจะจี๊ดถึงก็กระเพกเลยแหละ
อ่าฮะ อ่าฮะแล้วพี่เก๋รู้ได้ไงว่ามันคืออาการของโรครองช้ำตอนนั้น
ครับ ก็เรื่องนี้เรามาเป็นปีแล้วเราศึกษามาเราพอรู้อยู่แล้วครับรู้เรื่องนี้อยู่แล้วว่าเป็นรองช้ำ
อือหือ ค่ะ ค่ะพี่เก๋มีการไปหาคุณหมอไปตรวจอย่างละเอียดอะไรอย่างนี้บ้างป่ะคะ
ไปหาคุณหมอแบบละเอียดไม่มีครับปรึกษาแต่พวกคนแก่เขาบอกกัน <laughs> พวกแม่เขาบอกกันอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะทำไมพี่เก๋ถึงไม่อยากไปหาคุณหมอเพื่อตรวจอะไรเงี้ย
เราก็คิดว่าเขาก็บอกเขาบอกอยู่มันก็หายอะไรอย่างเงี้ยอย่างก็หายผมก็ไม่เห็นมันหายสักทีอย่างเงี้ย
อือหือแล้วพี่เก๋ทราบไหมว่าสาเหตุที่เราเป็นรองช้ำเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร
ไม่อันนี้ไม่ทราบแต่ search ใน Google เอา
ค่ะ
มันก็พอรู้นิดหน่อย
และชีวิตประจำวันของพี่เก๋เนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
โหยยืนทั้งวันนะครับเดินทั้งวันอะ
อือหือ
เดินขายของอะล้างจานล้างของล้างผักอะไรกันทั้งวันนะครับ
อืมคือน่าจะเกิดมาจากการที่เรายืนทำงานทั้งวันนะคะแล้วก็พี่เก๋บอกว่าลูกค้าเยอะด้วยแล้วก็ต้องยืนตลอดทีนี้พออาการเริ่มปวดมันส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันการทำงานเรายังไงบ้างอะพี่เก๋
ยืนนานใช่ใช่ ใช่ ส่งเนี่ยมันไม่อยากให้เราทำอะไรครับมันปวดเดินก็ปวดขยับไปหน่อยก็ปวดมันเดินไม่คล่องแบบมันเหมือนแบบไม่เหมือนคนปกติอะ
อืม อือ
มันทรมานอ่ะ
อืมทรมาน
มัน ก้าวเท้าแต่ละทีก็แบบก้าวไปนิดหน่อยก็ปวดแยะ
ค่ะ
มันไม่ใช่มันไม่โอเค
ค่ะ ช่วงที่มันยังไม่หายพี่เก๋สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้าง
โหทรมานแบบอยากจะแบบเมื่อไหร่มันจะหายสักทีว่าอะไรเงี้ยมันให้มันหลุดหายแบบยาวๆไปเลยเงี้ย
อืมอืม อืมทีนี้ก็เลยมีการ search หา
search หา
ข้อมูลนะคะถามพี่เก๋นิดนึงว่าเมื่อก่อนอ่ะเราเชื่อในอาหารเสริมไหมเราคิดว่าอาหารเสริมจะช่วยเราได้ไหม
ใช่ใช่ เมื่อก่อนไม่เชื่อเลยนะผมเข้าไป search หาแล้วก็ดูรีวิวแล้วก็หลายที่อะไรล่ะ
ค่ะ
หลายอย่างเลยล่ะ
อือหือ
ลองมาหลายตัวเลยล่ะลองมาลองอะไรลองอะไรเงี้ยเข้าไปหาหมอที่เภสัชนะครับใช่ใช่
อ๋อมีการลองทานตัวอื่นด้วย ค่ะ อ๋อ ค่ะเป็นจะ
อย่างนั้นแหละไปขอกินงั้นเนี่ยเอาไปสามดูอาหารเสริมแบบนั้นเอาก็ไม่
อืม ค่ะ
ได้กินแบบว่าไปหาไม่ได้ไปหาหมอใหญ่
ค่ะ
หาอย่างนั้นนะครับมากินลองไปก็หลายอย่างอะแต่มันก็ไม่โอเค
แล้วทำไมพี่เก๋ถึงตัดสินใจอ่ะเปิดใจให้ยูคออีกครั้งหนึ่ง
ผมเห็นมันอันนี้มันน่าเชื่อถือรีวิวอะผมก็เข้าไปดูศึกษาแล้ว
ค่ะ
ก็ศึกษามาเยอะ
อ่าฮะ
เออก็เลยลองดีเขาบอกว่าให้กินลองยาวๆดู
อ่า
ทีเดียวไม่หายหรอกเขาบอกเนี่ยกินผมก็เลยลองแบบเอาลองตัดสินใจกินแบบยาวไปเลยมา
ค่ะมันถึงจุดที่เราต้องลองแล้วตอนนั้น
ต้องลองแล้วเพราะมันเบื่อมันทรมานมันเจ็บ
อือหือ
ก็ลองกินอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งสักทีนี้อันนี้ถือว่าผมก็โอเคผมกินมาแล้วผมก็โอเค
อืม ค่ะครั้งแรกพี่เก๋ลองสั่งมาทานกี่กระปุกก่อนค่ะ
กระปุกทีเดียวปุกครับไม่กล้าสั่งเยอะเพราะว่าต้องมาทีเดียวปุกพอเดือนหนึ่งก็กระปุกหนึ่งเดือนหนึ่งอย่างเงี้ยพอ
อ่า เพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่แน่ใจด้วยนะคะแล้วทานวันละกี่เม็ดคะพี่เก๋
ใช่ไม่แน่ใจ มาละเม็ดเขากินมาละเม็ดนะครับ
วันละเม็ดนะคะ
ก่อนนอน
ประมาณกี่วันที่พี่เก๋รู้สึกว่าอาการที่มันปวดเนี่ยมันดีขึ้น
เริ่มดีขึ้นก็ประมาณกินไปมันเดือนเดือนหนึ่งมันก็รู้สึกแบบไม่ค่อยเจ็บแล้วมันรู้สึกว่ามันก็โอเคขึ้นอ่ะไม่ได้มากมายอะไรแบบเหมือนที่เราเป็นตอนแรกอะไรเงี้ย
ค่ะ เดือนนึงก็แสดงว่า30เม็ดเนี่ยพี่เก๋รู้สึกว่าอาการปวด
กินทุกวันเลยแบบว่าเราอยากคนมันอยากหายเนาะกินทุกวันอะไม่ขาดไปเที่ยวไหนมากลับมาก็ต้องกินอ่ะเพราะว่าเราอยากหายอ่ะ
ค่ะ เออ นะคะ
คนมันอยากหายมันเบื่อครับ
ค่ะแล้วตอนนี้พี่เก๋ทานมากี่กระปุกแล้วคะ
ตอนนี้เรียกประมาณ3 ถึง 4กระปุกได้มั้ง
ค่ะ
ถ้าจำได้อะครับที่ตั้งแต่ที่เป็นมา3
ค่ะ
เดือนอะเพิ่งมากินได้คราวนี้เข้าเดือนที่4แล้ว
ค่ะ อัปเดตอาการให้ฟังหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ปกตินะครับไม่เสียวไม่เจ็บอะไรแล้วอะ
คือเหยียบไปก็คือปกติไม่ได้เจ็บ
แต่ใช่แต่ผมจะกินต่อเนื่องไปเรื่อยเพราะว่าผมไม่อยากให้มันไปขาดยาวไปเลย
อืมนะคะ
กินแค่วันละเม็ดเอง
ไม่อยากให้มันกลับมาเป็นอีกด้วยนะคะแต่ว่าก็ยังทำงานหนักเหมือนเดิมก็ยังยืนเหมือนเดิม
ใช่ ใช่ครับครับ
นะคะก็ต้องดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะเอาอย่างนี้ค่ะพี่เก๋ค่ะเผื่อมีคนที่เขากำลังหาข้อมูลแล้วก็กำลังดูคลิปนี้อยู่เลยนะพี่เก๋มีอะไรอยากจะฝากบอกถึงคนที่เขามีอาการของโรครองช้ำอยู่ไหมคะ
ครับ อืม ก็ผมก็พูดยังไงครับผมก็ผ่านมาเยอะผ่านมาเป็นปีครับทรมานมากแต่สินค้าตัวนี้ผมลองแล้วมันก็โอเคครับก็ช่วยแบบได้เยอะเลยจากที่ผมเป็นอยู่ผมก็หายแล้วเนี่ยทุกวันนะครับเดินได้อะไรได้คือว่าไม่มีเจ็บแล้วไม่มีอะไรแล้วแต่ผมก็จะกินอันนี้ไปต่อเนื่องนะครับจนมันแหละยาวแหละ
อืม อ่า อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่เก๋
ไม่อยากเป็น
ค่ะแล้วมันราคามันแพงไหมคะพี่เก๋เมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้
ไม่แพง ไม่แพงเลยครับ900นี่ <laughs> สบายมากเลยผมว่ามันคุ้มอ่ะก็ดีกว่าไปเดินเจ็บทุกวันนะครับพี่
อือ เต็ม10คะแนนพี่เก๋ให้ Balance UCore กี่คะแนนดี
ผมให้10เลย
อ๋อขอบคุณมากค่ะแล้วถ้าใครบอกว่าพี่เก๋คะเขาเป็นหน้าม้าหรือเปล่าเขาให้มาพูดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เออ ผมไม่ใช่หน้าม้าครับผมมีหน้าร้านชัดเจนตัวตนชัดเจน
<laughs>
<laughs> ผมกินจริงๆ
อ่านะคะ
เออ
ร้านหมูกระทะของพี่เก๋อยู่ที่ไหนนะคะ
ร้านหมูกระทะผมอยู่หลังมอราชภัฏครับเป็นร้านหมูกระทะบุฟเฟ่ต์ชั่งกิโลหลังมอ
นะคะ ก็ใครสนใจก็มากันได้นะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครมีอาการรองช้ำนะคะก็อย่าลืมนะคะ Balance UCore นะคะสามารถสั่งซื้อไปเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็สุขภาพคนที่คุณรักได้นะคะก็วันนี้ขอบคุณพี่เก๋มากเลยนะคะที่มาบอกเล่าเรื่องราวให้เราฟังวันนี้น้องชิวก็เลยเอา
ครับครับ
Balance UCore มามอบให้พี่เก๋อีก3กระปุกเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็เรื่องรองช้ำพี่เก๋ต่อไปอีกนานๆเลยนะคะก็ Balance UCore นะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศมีอย.มีฮาลาลที่ถูกต้องนะคะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะอย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะแล้วถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe ด้วยนะคะวันนี้ชิวแล้วก็พี่เก๋และ Balance UCore ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะใครเป็นโรครองช้ำนะคะอย่าลืม Balance UCore ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นะ